ที่ร้านมายสไตล์คาเฟ่แยกไฟแดงตลาดโสภณพัทยาใต้ นางสาวจิราพรสิริเวชพันธ์หรือคุณหนึ่ง และนายสราวุธสิริเวชพันธ์หรือคุณต่อเจ้าของร้านมายสไตล์ได้เปิดบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทเบียร์สดจากต่างประเทศ หลากหลายประเภทและหลากหลายชนิด เอาใจคอเบียร์ลูกค้าผู้ที่ชื่นชอบดื่มเบียร์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยเปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ทางร้านมีเบียร์สด เบียร์ tap เบียร์ราคาเริ่มต้น 180 บาท ขนาด 350 มิลลิลิตร ทางร้านมีเบียร์ 6 ชนิด สามารถชิมได้ก่อนสั่ง และมีอาหารเมนูพิเศษ ได้แก่พิซซ่า โฮมเมด ขาหมูเยอรมัน ซี่โครงบาร์บีคิว สปาเกตตี้ ทางร้านสามารถรองรับลูกค้าได้ 50 ที่นั่ง นอกจากเครื่องดื่มประเภทเบียร์แล้วก็ยังมีค็อกเทลสูตรพิเศษ คือ Welcome Drink สำหรับสุภาพสตรี หน้าตารสชาติของค็อกเทลจะไม่เหมือนกันในแต่ละวัน ส่วนการตกแต่งร้านเป็นสไตล์ที่เจ้าของร้านชื่นชอบและ create ขึ้นมาเอง โดยมุมผนังร้านจะเป็นภาพวาดรูปขั้นตอนกระบวนการหมักเบียร์ และทางร้านยังมีดนตรีโฟล์กซอง จากนักร้องเสียงดีอารมณ์ดีมาขับกล่อมเพลงสบายๆให้กับลูกค้าได้ฟัง และเปิดฟุตบอลให้กับลูกค้าได้ชมอีกด้วย ด้วยบรรยากาศที่สามารถนั่งได้ทั้งภายในและภายนอกร้าน ทั้งนี้ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 2 นาฬิกา หยุดทุกวันอังคาร หรือโทรสอบถามจองโต๊ะได้ที่ 089 250 0777
ที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ไป ว่าฉันไม่เคยเข้มแข็ง มากพอ แต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่